สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบินอิสระครับ เห็นต้นไม้ไหมครับ นู่นจะบินไปในป่าแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเฮงเฮงครับ ส่วนผมชื่อเพชรเพชรนะครับ พูดสิลูกพูดเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว ออกแดดแล้วลูก สวัสดีครับสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าครับ ลูกสวัสดีครับ ไปหาเพื่อนหน่อย มีนก นกป่า เรียกเขาสิ มาแล้วมาแล้ว บอกเลยลูก มาแล้วนะ ค่ะ พานกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวก็จะไปดูดวงต่อ ตอนนี้เอานกมาปล่อยก่อนค่ะ ประมาณสักสามโมงครึ่งอ่ะ ก็เขาเอาเขาเข้าบ้านนะคะ เขาจะบินไปแล้วนะอ่ะไปลูก เออ ไปอิสระเสรี บินวิบไปแล้วค่ะ บินไปแล้ว <laughs> ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ ชีวิตประจำวันแม่หมอค่ะ เช้ามาก็คือพาหมามาเดินเล่นก่อนอันดับแรกนะคะ เจ็ดโมงครึ่งก็ไปป้อนข้าวนกค่ะ พอป้อนข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานบ้านนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยเขาประมาณนี้ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ